ต้องยอมรับในอิทธิพลทางวัฒนธรรมของจีนและอินเดียที่มีต่อดินแดนในแถบเอเชีย กาลเวลาที่ผันแปรไปทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเลือนลาง ค้นหาที่มาชัดเจนได้ลำบาก หากแต่ร่องรอยทางด้านภาษา อาหาร สถาปัตยกรรม ยังคงพบเห็นได้ในดีกรีความเข้มข้นแตกต่างกันไป ทั้งฝั่งเอเชียตะวันออก มองโกเลีย ญี่ปุ่น สองเกาหลี มีความสัมพันธ์อันสลับซับซ้อนกับแผ่นดินจีนมาช้านาน ตลอดช่วงเวลานับพันปีบ้างก็ดีกัน บ้างก็ตีกัน พอมาถึงปัจจุบัน แต่ละประเทศมีอธิปไตยเป็นของตนเอง มีอัตลักษณ์แห่งชนชาติ มีหลายประเด็นทางวัฒนธรรมที่ญี่ปุ่นเกาหลี พยายามปฏิเสธต้นกำเนิดว่ามาจากจีน ชาตินิยมเป็นเหตุสังเกตได้ ทางฝั่งจีนก็ยืนยันว่าตนเองเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมและศิลปะในหลายแขนง หลายสิ่งยังปรากฏอยู่ในเกาหลีและญี่ปุ่น ประชาชนนักวิชาการไปจนถึงหน่วยงานรัฐบาลของแต่ละประเทศ เปิดศึกช่วงชิงพื้นที่สื่อสากลอย่างหนัก เพราะการรับรู้ของชาวโลกว่ามันเป็นของใครกันแน่ ล้วนส่งผลต่อผลประโยชน์ทางการค้า รวมถึงความภาคภูมิใจของคนในชาติ สงครามกิมจิระลอกใหม่เปิดฉากขึ้นอีกครั้ง และเป็นกระทรวงวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ออกมาเปิดหน้าเล่นเอง โดยการออกเอกสารแจ้งประชาชนเกาหลี โดยเฉพาะผู้ประกอบการผลิตอาหารส่งออก ขอให้ใช้อักษรจีนที่ออกเสียงสำเนียงจีนกลางว่าชินฉี กำกับลงบนสลากของผักดองชื่อก้องโลกอย่างกิมจิ พูดง่ายๆ คือตั้งชื่อภาษาจีนให้กับกิมจิ มาจากการทำงานของกระทรวงเกษตรเกาหลี ให้ทีมผู้เชี่ยวชาญสืบค้นตัวอักษรจีนกว่า สี่พัน ตัว เพื่อหาสองพยางค์ที่เหมาะสมที่สุด ชิน แปลว่าเผ็ด ฉี แปลว่าแปลก ให้นำมาใช้แทนคำว่ากิมจิ ในกรณีจำเป็นต้องส่งไปจำหน่ายยังเมืองจีน หรือปรากฏในสื่อจีน เนื่องจากแต่เดิมคำว่ากิมจิ เป็นหนึ่งในคำศัพท์ภาษาเกาหลี ที่ไม่มีอักษรแบบจีนฮั่นหรือฮันจากำกับเอาไว้ และคนเกาหลีเองยืนยันมาตลอดว่าต้นกำเนิดของเครื่องเคียงชนิดนี้ อยู่บนคาบสมุทรเกาหลี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจีนโบราณเลย แต่ทว่ามันสวนทางกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนแผ่นดินใหญ่ ที่เรียกผักดองหน้าตาประมาณนี้ว่า เผ่าไช่ แปลตรงตัวได้ว่าผักแช่ ฝั่งจีนก็มั่นใจว่าเป็นผู้คิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาด้วยตนเองเป็นพันปีมาแล้ว หากลองสืบค้นในเว็บจีน จะแทบไม่มีประโยคไหนเลยบอกว่าเผ่าไช่มาจากเกาหลี ความเห็นของคนจีนคือ กิมจิของเกาหลีคือเผ่าไช่ของเรา แต่เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมาก ทางการเกาหลียืนยันว่าเผ่าไช่และกิมจิไม่เหมือนกัน กรรมวิธีทำต่างกัน ชนิดของผักที่ใช้ต่างกัน มันคืออาหารคนละชนิดกันโดยสิ้นเชิง อย่าเหมารวมเป็นอันขาด การที่จีนเคลมว่าเผ่าไช่คือกิมจิในเวทีการค้าโลก สร้างความเสียหายให้แก่ภาคการส่งออกอาหารของเกาหลีอย่างหนัก เนื่องด้วยจีนเป็นสุดยอดโรงงานโลก มีเงินทุนและแรงงานมหาศาล หากกิมจิถูกทำให้เข้าใจว่าเป็นของจีน จะทำให้เกาหลีใต้สูญเสียความเป็นต้นกำเนิด และผู้บริโภคทั่วโลก มีแนวโน้มหันไปเลือกซื้อสินค้าจากจีน เนื่องจากมีราคาที่ถูกกว่า การประกาศว่าเผ่าไช่ไม่ใช่กิมจิ จึงเปรียบดังสัญญาประชาคมของรัฐบาลเกาหลี บอกกับประชาชนของพวกเขาว่าเราจะทวงคืนสมบัติชาติ ด่านหน้าหน่วยงานรัฐของสองชาติต่อสู้กันไป แต่การชกกันบนสังเวียนออนไลน์ดุเดือดไม่แพ้กัน สื่อจีนอ้างเอกสารจากองค์กรการค้าระหว่างประเทศว่าด้วยมาตรฐานหรือ ไอ เอส โอ ระบุว่าเผ่าไช่มีต้นกำเนิดจากมณฑลเสฉวนที่อยู่อีกฟากประเทศ ห่างจากเกาหลีคนละโยชน์ ชาวเน็ตเกาหลีโมโหหนักมาก เมื่อจีนช่วงชิงการอ้างสิทธิ์เหนือผักดอง ทำให้คนสับสนเรื่องกิมจิ ถึงขนาดออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลี ยกเลิกการประยุกต์ใช้วัฒนธรรมจากจีนทั้งหมด ทั้งเรื่องการเมือง ประวัติศาสตร์และกิมจิ ผสมปนเปกัน จนพบว่าในการสำรวจล่าสุด ชาวเกาหลีกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบจีนหนักมาก ก่อนหน้านี้มีคำกล่าวว่าความเกลียดชังญี่ปุ่นอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเกาหลีทุกหมู่เหล่า แต่ตัวเลขล่าสุดคือพวกเขาเคืองแค้นจีนแซงหน้าไปแล้ว สมาชิกวง เคป๊อป ขวัญใจวัยรุ่น บี ที เอส ถูกดึงเข้าสู่สมรภูมิดราม่าด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ เนื้อหาระบุถึงกิมจิของเกาหลี ดันถูกแปลเป็นภาษาจีนว่าเผ่าไทย ทำให้สังคมสับสนและเดือดดาล ก็บอกแล้วว่ามันไม่เหมือนกันไง เดือดร้อนถึงบริษัท Naver แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ผลิตรายการดังกล่าวออกมาแถลงการใหญ่โต ยืนยันจะเปลี่ยนซับไตเติล ต่อเมื่อได้รับคู่มือจากภาครัฐด้านการใช้ภาษาที่ถูกต้อง และนั่นอาจเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้หลายกระทรวงบูรณาการกัน ตั้งชื่อและประกาศให้เรียกกิมจิเป็นภาษาจีนว่าชินฉีตั้งแต่นี้ไป เอ็งก็มีผักดองของเอ็ง ข้าก็รักผักดองของข้า ผักดองของข้าในภาษาบ้านเอ็งก็เรียกชื่อให้ถูกๆ ชินฉีคือกิมจิ ไม่เท่ากับเผ่าไทย เข้าใจไหมคลิปนี้ดูแล้วชอบ ชมแล้วใช่ ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Awake Media ของเราด้วยนะครับ และพบกันตอนต่อไป